สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Melon Playground ถ้าถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝนมันตก Melon Playground มา เราจะเล่น เราจะสอนสร้างตัวสไปเดอร์แมนนะครับผม สอนสร้างตัวสไปเดอร์แมน ใช่ สอนสร้าง สอนสร้างตัวสไปเดอร์แมน อย่างแรก ตามเลยนะครับ ทำตามผมเลย ทำตามผมเลย ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วย เราจะมาสร้างตัวสไปเดอร์แมนกันนะครับผม อย่างแรกเอาตัวแอปเปิลออกมา เอายาดำ เอายานี้ออกมา แต่อย่าเพิ่งฉีด เอายาอมตะออกมา นี่เราแบบนี้ แล้วก็ เอ้ย เราต้อง แป๊บนะ นี่ให้มันถูก ให้มันถูก และก็เอายาฮีลลิ่ง ชึบ โอเค พอได้ตัวแดงแบบนี้แล้ว ให้เราทำอะไร ให้เราเอาของออก เราจะเอาเสื้อนะครับ ทำง่ายๆเลย เอาเสื้อสูทกับกางเกง อย่าเพิ่งเอาไปใส่นะ อย่าเพิ่งเอาไปใส่
เราบ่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 มีเน็ต
พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราจะอันนี้นะครับ ลากมาแบบนี้ เอาอะไรก็ได้ แบบนี้ เอ้ย แบบนี้ แบบนี้ และเข้าไปสวมใส่ ซึบ ชึบนี่ เหมือนสไปเดอร์แมนไหม เหมือน หรือไม่เหมือน ก็คอมเมนต์นะครับผม ถ้าคลิปนี้ คือปิดฟีเจอร์คอมเมนต์ก็ คลิปอื่นก็ได้ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน คลิปอื่นก็ได้ ถ้า ถ้าคลิปนี้ปิดฟีเจอร์คอมเมนต์ คลิปอื่นก็ได้ คลิปอื่นก็ได้ ถ้าคลิปนี้ปิดฟีเจอร์คอมเมนต์นะครับ นี่ได้แล้ว สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน นี่นี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดู ฮึ หยุดนะจะไวไร ได้เวลาของความยุติธรรมนี่นี่ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าอยากให้สร้างอะไรหรืออยากให้ทำอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าทำอะไรในคลิปหน้านะครับ ยาฮู บายยา